สวัสดีครับ วันนี้ ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาพวกเราไปเรียนรู้วิธีการดาวน์โหลดไฟล์รูปภาพจาก Google Photo ปัจจุบันเนี้ยนะครับ ทาง Google ก็เตรียมที่จะปิดการให้บริการแบบเก็บไฟล์รูปภาพเนี้ยแบบไม่จำกัดก็คือต่อไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี หกสี่ เนี่ยทาง Google ก็จะเริ่มปรับนะครับพื้นที่ในการจัดเก็บจัดเก็บอะไรจัดเก็บไฟล์รูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอนะครับที่เราถ่ายกันแล้วก็สำรองไว้บนคลาวด์นะครับของ Google Photo นั่นเองทำไมถึงต้องจำกัดปริมาณการใช้ข้อมูลหรือว่าพื้นที่ในการจัดเก็บเนี้ยเพราะว่าต้องเอ่อใช้ทุนมหาศาลนะครับในการ จัดเก็บไฟล์วิดีโอเนี่ยก็คือทั่วโลกเลยไปรวมไว้ที่ Google นะครับซึ่งยุคปัจจุบันนี้ก็คือเป็นยุครูปภาพแล้วก็วิดีโอมหาศาลเลย ตรงนี้นะครับ ต้องใช้ทุนมหาศาลในการ บริหารจัดการตรงนี้นะครับเราก็ต้องเข้าใจนะครับใครที่พอมีทุนก็สามารถที่จะซื้อนะครับพื้นที่ในการจัดเก็บจาก Google ได้นั่นเองตรงนี้อ่ะสำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้งานแล้วจาก Google Photo ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดลงเก็บบนเครื่อง computer ของเราได้แต่ไม่แนะนำให้ดาวน์โหลดเก็บบน Smart Phone นะครับเพราะว่าพื้นที่ในการจัดเก็บบน Smart Phone เนี่ยจำกัดนะครับมีน้อยนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บไว้บนเครื่อง computer นะครับอันดับแรกเลยเราก็เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับตรงนี้ เปิดขึ้นมานะครับปิ้งอ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เราพิมพ์ google dot com นะครับ google dot com ประมาณนี้นะเสร็จแล้วก็กดปุ่ม enter บนแป้นพิมพ์เลยนะครับปิ้ง ก็จะขึ้นลักษณะนี้นั่นเองขั้นตอนต่อไปในมุมบนขวามือบนจอเครื่อง computer ของเรานะครับตรงนี้ ถ้าไม่มีรูปโปรไฟล์ของเรานะครับให้ทำการ ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับตรงนี้จะมีปุ่มลงชื่อเข้าใช้งานในส่วนนี้ผมเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือบัญชีอีเมลของเราเนี่ยจะเป็นบัญชีอีเมลที่สำรองรูปภาพนะครับก็คือเชื่อมถ้าใครเชื่อมกับ Smart Phone ก็ต้องเป็น บัญชีอีเมลเดียวกันนั่นเองมาดูนะครับตรงนี้ผมเข้าระบบเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็กดที่รูปโปรไฟล์นะครับเครื่องของผมเนี่ยใช้หลายบัญชีนั่นเองนะครับนี่ปิ้งนะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกบัญชีที่เราเก็บรูปภาพนั่นเองนะครับตรงนี้ ถ้าใครมีบัญชีอีเมลก็ไม่ต้องทำตามผมลักษณะนี้นะครับ ก็เข้าเพียงบัญชีเดียวก็จบแล้วแต่ตอนนี้ผมมีหลายบัญชีก็คือต้องเลือกว่าบัญชีไหนที่ จัดเก็บรูปภาพนั่นเองนะครับผมก็เลือกบัญชีตัวนี้นั่นเองกดเข้าไปนะครับอันนี้คือบัญชีอีเมลที่ผมจัดเก็บรูปภาพนะครับถูกเลือกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ มากดที่รูปแอป Google นะครับในส่วนนี้กดหนึ่งครั้งเสร็จแล้วก็มาคลิกที่คำว่ารูปถ่าย ปุ๊บ กดหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะเปิดเว็บ Google Photo นะครับที่สำรองรูปภาพบนเครื่อง computer นั่นเองตัวนี้จะเป็นลักษณะนี้นั่นเอง ขั้นตอนการดาวน์โหลดเราสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์รูปภาพนะครับครั้งละ ห้าร้อย ภาพเท่านั้นเอง ถ้าเราใช้วิธีนี้มาดูวิธีการเลือกรูปนะครับเราเลือกเป็นวันที่เลยนะถ้ารูปเราเยอะนะครับเริ่มวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับผมทดลองนะครับ เลือกปุ๊บ อันนี้ แปดสิบหก รูปนะครับวันนี้ เราเลื่อนไป เสร็จแล้วก็วันที่สิบเลื่อนลงไป วันที่เก้า ต้องไปแบบช้าๆนะครับ สองร้อย กว่าภาพแล้วนะครับตัวนี้ เลื่อนลงไปวันที่หกพฤศจิกายน สี่ร้อย แล้วเนี่ย สี่ร้อย รูปแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับคงจะเลือกแบบไม่เลือกเป็นวันที่นะครับวิธีการเลือกตัวเนี้ยจะเลือกเป็นกดชิปค้างไว้นะครับชิปค้างไว้ปุ๊บ อ่ายังไม่ถึงนะครับกดชิปค้างไว้อีกปุ๊บอ่าเกินไปหนึ่งภาพเนี่ยเราดูตรงนี้นั่นเองนะครับเลือกห้าร้อยรูปภาพก็คือเกินไปหนึ่งรูปภาพถ้าเกินไปจะดาวน์โหลดได้ไหม ทดลองดูนะครับปุ๊บวิธีการดาวน์โหลดเนาะก็มาที่จุดไข่ปลาสามจุดในส่วนนี้นั่นเองนะครับคือตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ กดหนึ่งครั้งแล้วก็กดคำว่า ดาวน์โหลดนะครับในส่วนนี้กดหนึ่งครั้งปิ้งนี่นะครับเกินมาหนึ่งรูปไม่ได้นะเกินมาหนึ่งไฟล์ก็คือไม่สามารถดาวน์โหลดจำนวนสูงสุดที่ดาวน์โหลดได้ครั้งเดียวคือห้าร้อยรายการนะครับในส่วนนี้ ก็กดตกลงนะครับปิ้งเสร็จแล้วก็เอารูปนี้ออกไปนะครับเราก็ต้องจำไว้ว่าเราเลือกรูปถึงรูปนี้ละนะครับรูปต่อไปก็คือต่อไปนะครับครั้งละห้าร้อย ห้าร้อยอย่างเงี้ยจนหมดนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือถ้าเราขยันก็ถ้ารูปเยอะเป็นแสนๆก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็คือคงเสาร์อาทิตย์เนี้ยนะครับจะพยายามทำให้นะ กรณีที่รูปเป็นหมื่นๆแสนๆรูปนะเราต้องการที่จะดาวน์โหลดครั้งเดียวทำอย่างไรตรงนี้กรณีที่รูปไม่เยอะเท่าไหร่เป็น สี่ห้าพัน รูปอะไรประมาณนี้หรือว่าสักหมื่นรูปเนี้ยก็ทำอย่างเงี้ยทยอยทำถ้าเราพอมีเวลาก็สามารถที่จะทยอยทำลักษณะนี้นั่นเองแต่เราต้องจำว่าเราดาวน์โหลดถึงไฟล์ไหนแล้วรูปไหนแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นโอเคเนาะทีนี้จะเหลืออยู่ห้าร้อย รูปนะครับหรือว่าห้าร้อยไฟล์ ขั้นตอนต่อไปก็กดที่ตัวเลือกเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับกดหนึ่งครั้งเสร็จแล้วก็มากดที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับปิ้ง ระบบก็จะแจ้งว่ากำลังเตรียมข้อมูล ด้านล่างตรงนี้ในขั้นนี้นะครับเราก็รอสักครู่นี่มาละระบบจะจัดเก็บเป็นเป็นไฟล์ชิปให้เรานะ พร้อมกับตั้งชื่อว่า Photo นะครับถ้าใครยังไม่เคยโหลดก็จะไม่มีวงเล็บในส่วนนี้นะครับ อันนี้ผมเคยโหลดนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองตรงนี้ครั้งที่สามละชื่อจะไปซ้ำกับอันเดิมนะครับระบบก็ ตั้งชื่อให้ใหม่ก็คือเป็น Photo สามอะไรอย่างนี้เป็นต้นตรงนี้นะครับผมกำหนดว่าให้โครมเนี่ยถามตลอดว่า เวลาบันทึกจะให้บันทึกไว้ที่ไหนอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับโอเคเนาะในส่วนนี้ผมก็บันทึกไว้ในดาวน์โหลดเนี่ยไม่ย้ายไปที่อื่นเองขั้นตอนต่อไปก็กดปุ่ม Save นะครับปิ้ง ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ทันทีเลยเราก็สังเกตมุมด้านล่างในส่วนนี้นั่นเองนะครับ จะมีว่าดาวน์โหลดไฟล์พื้นที่ในการดาวน์โหลดนะครับใช้ไปเท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับจะเป็นตัวเลข ไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้จนกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าเป็นเฉพาะรูปภาพก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ตัวนี้ผมเป็นคลิปวิดีโอพอๆกันกับรูปภาพเลยคลิปวิดีโอก็เยอะก็คือ การดาวน์โหลดตัวนี้ก็จะช้าพอสมควรดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยพอดีเลยนะครับตัวนี้อันนี้คือดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองเสร็จแล้วถ้าเราต้องการเปิดดูโฟลเดอร์ว่า ระบบเก็บไว้ที่ไหนนะครับก็สามารถคลิกตรงนี้นะครับลูกศรสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้คลิกเปิดแล้วก็กดที่คำว่าแสดงโฟลเดอร์นะครับตรงนี้ เนี่ยก็จะเห็นโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์รูปภาพของเราเนี่ยห้าร้อยไฟล์ทั้งคลิปวิดีโอทั้งรูปภาพเนี่ยใช้พื้นที่ในการจัดเก็บ หนึ่งจุดแปดศูนย์ กิกะไบต์ถ้าเราชี้ดูระบบจะโชว์ ขนาดของไซส์ว่าใช้พื้นที่ในการจัดเก็บเท่าไหร่หรือประมาณนี้ทีนี้วิธีการแตกไฟล์หรือว่าแยกไฟล์ชิปวิธีการก็คลิกขวานะครับเสร็จแล้วก็มาเลือกคำว่า Photo ทำไมถึงเลือกตรงนี้นะครับเพราะว่าให้รูปภาพนี้อยู่ในโฟลเดอร์คำว่า Photo สาม ตรงนี้นั่นเองเราก็ คลิกเลยนะครับปิ้ง ระบบก็จะทำการแตกไฟล์นะครับหรือว่าแยกไฟล์ จากไฟล์ชิปธรรมดาเนี่ยนะครับเป็นกล่อง โฟลเดอร์ปกตินั่นเองปุ๊บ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  เรียบร้อยในการแตกไฟล์นะครับหรือว่าแยกไฟล์ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ปกติลักษณะนี้นั่นเองนะครับโฟลเดอร์นี้ก็จะถูกเก็บรูปของเรานะครับห้าร้อยไฟล์อยู่ในนี้ ไฟล์ทั้งหมดที่อยู่บนบน Google Photo ที่เราดาวน์โหลดลงมาห้าร้อยภาพเราดูตรงนี้นั่นเองนี่นะ โอเคนะครับก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับในเรื่องของ การใช้ Google Photo แต่ผมไม่ดาวน์โหลดนะครับรูปของผมเนี่ยอาจจะเป็นหมื่นๆแสนๆรูปละนะอยู่บน Google Photo เนี่ยถ้า Google ไม่นับรวมนะครับก็คือตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนสองพันยี่สิบเอ็ดก็คือ สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ถ้า Google ไม่นับรวมนะครับ ผมก็จะเก็บไว้ตรงนี้ตลอดเลย ก็คือไม่ดาวน์โหลดนั่นเอง โอเค ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน และถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ